Dawqshar tiqbymr lavdov laf gharduq yawshaq jeq jeq jav nya.
Dawqshar tiqbymr lavdov nar อันดับที่หนึ่ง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  nar aqdui ha dawqshar heubymr janr nae janrdov ghae nar อ่าน่าหาชอบจองกันสิเว้ย <laughs> ถึงถึงน่าประมาณนี้จนอยู่แล้วเนี่ย เทียตางาจอญามาเมียบีเยอะคาเลงอันเนชาเดอโล มออีทาแม
Aqyuif aqnyir deuq bae dawqshawq puq ma lor-eq. Iqnan ngar nar, ต้าร์พญาไพร nae jawr-eu lor-eq. ต้าร์พญาไพร laer ngaeqkeuv nar, nymr nar-aer ma khaqyaq hawr nae yaqguq yaq วัยรุ่น deuq maqaer, maqsiq nya laer yawkhav maqjawr lor-eq. Nymr nar khaqyaq ghawqmya ghaq khoer nae ba dzeur lar ngae, aqkaq dawq yawkhav maqnarhaq gar nae heumya khof lafkhoer nar, narlawr yawshuif shuif laer dovlar ghawqmya ghaq dovlar baqda mirnae, ngeur dzaeq ต้าร์พญาไพร lor-eq. Aqyawf tsawrmyanr khawfni aqkaqyaq khoertav nar dov duidui tiq ghaq laer aer nya mae lor. Nar iqnan laqkhaq yawr mar caer nya lor. ต้าร์พญาไพร nae yajawr yasiq nya-awr nae tiqkawv lof-aer yangaeq cawq.
อ่า dawqshawq puq nar uqduq tanq ma lor. อ่างาชมยังน่าอาคาชมยังละอาตาอะไรคุณมาหน้าไทยชมยังพองน่าสุภสิทธิ์พิสัยเลิศ อาคา ชดเดือดชานะงางาแพ้จะดูค่ะ จะดูค่ะลอมาแม่เมียนี่น่าจะดูค่ะนะบาลอจ่าจละนางานอยู่ว่า
อ๋อ
ไงไงข้างนะลอไงข้างนะทูเพียผาค่ะเพียผาน่าอาคาพอ
อืม
เอานี่ไทยพอหน้าพญาไพร
อืม
พญาไพรละเรามาพูแล้วก็งานมานะลอพญาไพรเรามานะที่ก็ครูกันจมาลอ
เออ nymr nar aqjeq mirnae ต้าร์พญาไพร nar dawqcar janr-eu mirnae dawqcar janr gar bae tafler-awr nae
อืม
aqjox noeq nae lawr. Aqjeq mirnae nawr dawqcar janr ghawqmya khof maqbyan aqjeq siq lor-eq. ประมาณ
你你会这样？
อืม nyiq khof dzaeq taef nga siq lor-eq. Khoer nae yaqguq-aer nae nae janr maqngeur-a. Teumirnae narhaq mawf nya. Dzeurlar ngae nae nae maqjanr ni nymr hawr nae janrlar teu aqjox-aer แรงบันดาลใจ lawr. Aqjox-aer nuima lafkhoer dovlar nae aqkaq dawqcar janrlar maqsiq.
อืมอ่าคง个把啊คง个把这家播嘛咯，
อืม
啊咋咋弄个，还苦没来呀，有哈啊没票票拿路嘛嘛没
อืม
啊，说大木嘛家那有哈ความสามารถจะยังอะไรตัวละ
อืม
ถึงไม่แน่咋弄个什么做你接着嘛，
อืม
กีฬามือนี่เจในมือมา
อืม
น่าตัวชากันนี่เขาเดืออาชีพพูเลยเนี่ยตัวชา咋咋弄个ตัวละชาชาล้ออย่างเงี้ยไปเลย咯
อ๋อ
ถึงไม่แน่ คู่น่าหาอะไรคือน่าก็จะเกิดหมดอย่างไรหรอ
อืมอืม
อันน่า นักร้องเกิดมาแล้วเนี่ยคงเกิดมาหรอตัวชาทั่วเกิดมาแล้วหรอ
อ่า
แล้วนี่อายามาชาอันที่ต้องตาพังเงินไม่เนี่ยหรออ่ะฉลอยโอกาสในมาพระจ่าแล้วหรอ
อืม
น่าจะแล้วเหือน่าแล้วพันอยู่แล้วไงช่วง อุ้มจากคนโตพอหรอ
อืม
โยฮันเนี่ย อ่าอุ้มหมอเดือดแต่หมออุ้มยังอ่ะโลเดือดแล้วยังอ่ะหรอที่ไม่แน่
อืม
อ่ะโลเดือดที่อุ้มอ่ะ โลเถอะโลเดือดที่อุ้มเนี่ยอุ้มเจอเนี่ยหรอ คนคนสมิสาโยฮันอุ้มหมอเดืออย่าอุ้มละละ
อืม
ที่ไม่แน่เจอละไง คู่ละมู แม่แม่หรออ่าตั้งแต่ก็ถึงเป็นไงนะครัวตาจ้างหน้าโจโจโจเนี่ยบรรจุมาถึงครัวบรรจุแล้วเย่ขู่คนละไง
อืม
ถึงไม่แน่บรรจุเจ้าเนี่ยที่คนนี้คนหน้านี่อ่าดชาดชาจังแล้วอยู่แล้วเนี่ย
อืม
น่าที่เจแล้วหนูอาคาอาคาดชาจีไม่น่าจังไรนะ <coughs> จ้าลงไงจะกูจ้างกันหรอ
อืม
เธออ่าอาคาอาคาดชาจังแล้วหรอจะกูจะเดินมารุ่นใหม่เดินมาหรออายุฮะเธอน้ำน้าหาแล้วมันจงอ่ะ
อืม
อันจะไม่ได้น่าด้วยดนตรีหรอดนตรีนี่สมัยใหม่แล้วเธอน้ำมันจะมีผ่าของไงบ้านนะหรอ
อืมอืม
เอานี่เพลงของเราอยู่แต่นั้นตัวคอยดึงเหมือนเอาจะเดือดเทียนน่ะมันหาเกินยาแล้วตัวพ่อเองอ่ะหรอ
มามาโซญาแล้ว
มาว่าชนยาแล้วพ่อพ่อหนูละตัวพ่อเองแล้วอ่ะถึงไม่แน่อ่ะขับเป็นเจ้าหน้าอยู่กันสิไว้แล้วหนูแน่
อืม
จังจังหอเลยมาย่อย่อหาบ่บ่อยหร
อืม
อย่อย่อหาบ่บ่อยตัวเช้าเนี่ยบ่ได้ท่าน้ำมาบ่อยเนี่ยอันต่อเช้านี่น้าหามันนี่จมมันเสียอยู่นี่หรอเอานี่ย่อหาขันจังยาหรอจังตื้อมาหรอเต็มที่แล้วจังมาอยู่จังนั้นหรอ
เอ่ออุเสคู่เกกันไปจากเกมีในจือเงกมาคู่เกเธอโนโนว่าดูโนสันอยู่นะตาเพไปโนสันอยู่นะเกเธอโยอเนี่ยละโยสาเนี่ยละ
คู่เกิดเธอหน้าสบู่แมนแต่มันไง
อืม
หรอชอบก็จะแม่เบ
อืม
นะสลายไม่ได้หรอ
อืม
ชอบหาตัวแม่ก็จะจ่าเดือหรอ
อืม
เดี๋ยวเนี่ยอยู่เชียงใหม่ก็แล้วเขาเปียบ
อืม
จ่าเดือหรอ
อืม
เธอไม่น่าสบู่แม่ยังอะไรเธอน่าชอบหาชอบหามันแม่ยังนี่จมไหม
อืม
ชอบหาแม่ยังสบู่แม่ยังนี่จมไหม
อืม
เธอไม่น่าคู่เกิดแล้วมันเนี่ยนะที่อันเดิมเป็นผมนั่นเลยนึกมาเทยอุละ
อืม อืม
นึกมาหรอนึกมาเกิดเนี่ยสบู่แม่หมดยังเลยนะเออเกิดอะไรยังไหม
อืม
น่าเกิดแล้วจะฉาไม่ลายนะนี่ชาวนุ่มมาใช้ตัวย่อๆสอบเนี่ยนะตัวเรื่องเกิดอะไรยังไหม
อืม
เอาเนี่ยเกิดเรื่องเนี่ยเปลี่ยนเรื่องเนี่ยคู่อายุโจอายุเกิดเนี่ยเธอหรอ
อืม
มาชิทีอายุเกิดเนี่ยแล้วทัวย่อๆที่จะหน่วยมาละหรอย่อประมาณนี้เธอพอจะหมดไม่ละเลยหรอ
อืม อืม
เอาเนี่ยนี่มาอุน่าแล้วยังไหม
那你不那来到下部个位打了呢？眼个毛病，那三流到下体不用讲多了头咯。
อ่า
啊就啊就啊就女呢，啊就就讲呢，体不用别了呢，瞧比那还那个跟你比眼毛病就个了，
อายุอายุบดูอายุบดูแล้วหรอ
拉杆，呃，
อ่าตัวบดูนะหุ่นแบบจ่าจ่าไงเลี้ยงความหูเราดูไหม
哦，
ไอ้นี่งานอยู่นะงานงานก็ดูหรอเพลงที่เพลงแต่งหน้าอันเนื้อเรื่องก็เจียอย่างอ่ะกะกอแล้วกะกอ
อืม
กะกอเธออาจจะพอเจ๊บัวเลยหรออยู่ฮะความรักกะกะกะก็ดูกะกะกอพอเจ๊
อืม
อายุเรื่องราวดูอย่างไรแล้วก็กอดูอย่างไรตัวเทียสินละ
อืม
ไอ้นี่ทุ่มหน้าย่ออย่างนั้นเนี่ยเธอได้มาเบิดป่ะเอานี่ไงสำคัญสำคัญนะหรออ่าอุจจาระงานนะ
อืม
อ่าอันตึงแปลงไงหรออันตึงแปลงไงประโยคแรกเนาะตัวเชื่อหรออาทิตย์ผมเนี่ยหรอ
อืม
แล้วหน้าหาหน้าหน้าบอจือ อ่าอยู่ละ
Narhaq ya ler paq.
อย่าเลยพายหรอตั้งแต่ประโยคแรกแล้วไงล่ะคืออ่าอันดับแบขึ้นต้นต้องโดน
อ่า เออ อืม
อ่าต้องติดหูแว่งกันนะ
อืมอืม
หน้าตรงกลางอ่าท่อนฮุกนะหรอ
อืม
อ่า หน้าห่างไงหรอก็คือติดหู จำจำง่าย
อืม อืม
อธิหานุทางไงจะออกภายแล้วหรอ
อืม
หน้า อาศัยไงนะก็คือระยะสรุปไง ก็กอดเธอยุยัวแล้วหรอ
อืม
นะประมาณสุ่มสุ่มขั้นตอนยังอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะเทอันดับแบบประโยคหรอ
อืม
ช่อง YouTube ของเราดูไงเนี่ย
อืม
อันดับแบงไงดูแล้วหน้าตาแล้วไม่น่าสนใจนะฮะเราก็กดเลื่อน
อ๋อ
ให้ชุดเจเบอร์หรอ
อืม
เธอไม่น่าดึงแบงกันเลยโอเคให้ติดหูหน่อย
อืม
ตรงกลางหน้าคำคนนี้อาจจะ จำขึ้นใจนะผ่านแล้วหรอ
อืม
หน้าสุดท้ายนะต้องสรุป
อืม
อย่าสรุปเนื้อหาโดยรวมของยิชูหรอไม่ไม่น่ายุ่งเกินเดี๋ยวนี้ เธอนั้นมามามามั่นใจเนี่ยอันที่ในโบตัวชาเธอ ชาวหน้าหาจไม่ลาแล้วหรอ
อืม
หน้าหานุ่นจะนุ่นจะแต่เอานี่ อันนั้นนี่แกมันสีแล้วหรอ
อืม
อย่าเรื่องสิว่าตัวหนุ่ยเมียหนุ่ยชายต้องอะไรตัวชาโบเธอหรอ
อืม
อันที่เจ้าเนี่ยเธอ เทียนเทียแต่หน้าหานี่เนี่ยแต่ละหานี่หน้าหานี่ราคาเช่นเมียเช่นนหรอ
我到车头了，这两年呢，桥条呢就为论就面啊，整啷个了，整那铁片一片整那别在别标，来对有看嘛你有嘛全看嘛那你标那个面呢，哎，可能拿到车呢，拿整路啊面切片这样了。
เช่นนี้เพลงตาละเบียแม่
哦，千二千二平变啷个了，那诺三牛阿杰不达米呢，错呀后面啊，为论和那行啊来女诺三牛。
อืมแล้วที่จะผ่านที่ไอ้เนี่ยหมดเมียหรออันนี้เดิมแอหรอชอเดิมแออดูเดิมแออดูเดิมนู้นแม่เนี่ยแม่งานอะอยู่ประสบการณ์นั่นจะไม่หรอ อันนี้อันนี้เดิมจังมาแล้วหนูเนี่ย กูกูมาจังเพิ่นตัวจังอะหรอเทียนาด้วยเหตุผลหลายอย่างเทียนาจังกันเนี่ยที่เพลงนี้เพลงจังน่ะมาพัฒนานี่เปลี่ยนกันตัวไหนเลยหรอ
อืม
อ่าที่จริงกันในฮอโดนะฮะเรื่องอะ ยอฮาเพลงจังเธอ อ่ายอฮาจงแค่ไหนหรอ
อืม
บุคลิกกันเนี่ย
อืม
ยอฮาจงแค่ไหนมาฉาเลยอ่ะ
อืม
อ่าสมมุติงานหรองานอยู่อาโหอาจิลาบสมเสโคเจบหรอ นั่งงานอยู่เพลง ฮิปฮอป เพลงแรปเพลงเต้นหรือมันจะนั่นเองงานได้มาถ่ายเลยบ่งานโหอาจิลาไม่น่ะหรอ
อืม
น่า เธอมีเนี่ยเทียนน่ะต่อชาติจังลังตัวหรออยู่ฮา อยู่ฮาเนี่ยมาถ่ายเลยงานเลยอยู่ฮาจงแค่ไหนหรอ อยู่ฮาจงแค่ไหนมาถ่ายเลยทีเจนั่นนี่เจน่า เพลงเธออยู่ฮาเดซ่าเนี่ยมาถ่ายเลยอ่ะ อยู่ฮา
อืม
อยู่ฮาเดซ่าเนี่ยมาถ่ายเลยไม่เนี่ยหรอ น่าตัวที่สามนะ เอ็ม วี แดงไงหรอ เอ็ม วี แดงไง เนื้อเรื่อง แล้วก็เขาเนี่ยตัวเช้าเขาเนี่ยเนื้อเรื่องที่เอ็ม
ได้ดูเลย
วี ได้ดูหลักหรอ
อืม
ที่ก็มาอู้เลยมาตัดเลยไง
อืม
ซุ่มเจหลักๆตัวอย่างกันในหอหรอ
อืม
อ่า อันดับที่หนึ่งนะหรอนะปฏินะหรอ อ่าดอกเช้าเขาเนี่ยอยู่ฮะอยู่แก ที่ก็เรามาตัดเลยเนี่ยมิเนี่ย ชอบหน้าเธอหน้ามันจบผ่าอันนั้นงานงานหน่วยรอตัวหน่วยมาแต่ไม่ได้อันนี้เด้อ ต่อชาจังมาแล้ว ในดูน่ะต่อชาแต่มึงเอาเนี่ยมาช่อง YouTube หรือมูเธอจะจ้องเนี่ยมา ยอฮะยอฮะนั่นก็อย่าไปฉลยยอฮะบุคลิกยอฮะแนวทางเนี่ยหรอ
อืม
เธอน่ามาฝืนนี่หรอ
อืม
เอานี่เถียงในเข้าใจไหมอาจจะไม่ได้น่า อ่าต่อชาชาน่ะยอยอฮะในบัวมันเงยไม่เนี่ยหรอ
อืม
อาชนในบุญในหลาไม่เนี่ย ที่ไม่แน่ยอฮะเนี่ย มาบัวสัญญาแล้วยอเบ
อืม
ยอฮะเนี่ยยอฮะเนี่ยบัวก็มาฉาแล้วเนี่ยยอเบหรอ
อืม
เธอไม่ได้ทุ่มอ่ะอาจจะอันนี้อันนี้เดือนเนี่ยหมอเมียหรอเพลงหรือมัวออกหน้า ยอฮะบุคลิกนะที่ฉาเลผายยอฮะยอฮะนะฉาเลผายหรอ
อืม
ตัวที่ฉันอยู่ในจังเดี
อืม ดอกชาติบิมลาดูลาก็ดูยชาจีจีจ้ะเนี่ย อ่า
ดชาติบิมลาดูนะอันดับที่หนึ่ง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 นะอาเดียดชาบิมจนเนี่ย จนดูเวนะ อ่าน่าหาชอบจงก็สิเว้ย <laughs> ทุ่มทุ่มน่ะประมาณนี้ต้นอยู่แล้วเมียเอานี่จังไปแบ่งไงเริ่มต้นไงงอหรออ่ะแต่แบ่งแบ่งแบ่งไงหรอ
อืม
พวกไงน่ะห้องอ่านกันยาเลย อันตัวช่างอายุบัวเลย อ่ะจังดูในเอ็มวีก็ถ่ายเถอะ ถ่ายดูสันนะฮะไอ้ก็ทุนเนี่ยปล่อยอ่ะ
อ๋อ
อาทิตย์กันนู้นตัวเองอ่ะ
อืมอืม
อาทิตย์กันเริ่มต้นไงเด้ ห้องอ่านมาสัญญาเบอร์ดีฮะ ฮะอาจารย์โปรดิวเซอร์เนี่ยดูเยอะมาสิตัวหรอ
อืมน่าเฮจังเดือเดือเนี่ยชาเลมาสีเลยหรอดนตรีจังเดือ
เรื่องเดี๋ยวนี้ นอนในทุ่มสามีและเรื่องดูหลานเนี่ยอาจารย์นะฮะไงมาฉาเนี่ยเลย
อืม
อาจารย์จังพันในหลายเช่
อ่า
เห็นไหมดนตรีเรื่องเดี๋ยวนี้ ตัวฉาเลยแม่และแพ้ไปที่พุทธานะหรอเช่นนั้นตัวเกี้ยนในหลายแม่
อ่า อืม
อร่อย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 ประสบการณ์ต่างๆ
อืม
เธอตีเจอหน้าอ่าก็เช็คขาละเกินอะหรอก็เช็คขาเกินนะอายุเรื่องเนี่ยอายุให้นั่นจังหล่ะเออที่บิวนี่บิวเธอ อาก็ทุยแรงอ่ะก็ทุยช่างอ่ะก็ทุมาฉาเลยงานหรออายุหามอละละ มอละอาจจะไม่ได้น่าดีฮะดังแบงอ่ะยอยอเธอน่ามามาสิญญาบลประสบการณ์มันจะไม่แน่หรอ
อืม
ถ้าไม่ในที่ยุ่งนี่ยุ่งสุดยุ่งเธอจังน่าตัวมอละละ ก็ทุยแก้ไขพังอะไรหรอ
อืม
ก็น่าจึงเหมือนจึงเหมือนจึงอะไรจึงยังไงอาจจะสายจี น่า อันดับที่สามมาช่วงไหนหรอแม่ อันที่หาจังจังน่าอาจจะจังแม่จังน่ะหรอเพลงจังจังน่า ยอฮะยอฮะ นู่นเนื้อแช่อ่ะยอฮะนู่นเนื้อแช่อ่ะคืออายุนำเสนอพังอะไรหรอ
อืม
อายุจะดูพังอะไรหรออาชนหน้าหาพาไง อาคือพอแต่งพังอะไรตัวก็พันอยู่ร้อยอย่างสิ สุดท้ายที่สุดน่าอาจจะสายนะหรอ อายุจังเนี่ยคนดูเธอหน้าหาเนี่ยสร้างสรรค์สังคมอ่ะ สังคมมาทำลายนี่หรอ
อืมอืมอืม
ก็คืออธิฮา ต่อชาเหรอดูจังเนี่ย งั้นที่เจนอยู่นะอธิฮาเฮตุโจลาหรอชอหาหนอชาหน้าหาแม่จ้อ สาวมั่วหน้าหาแม่นี่จ้อ ชอข่าวจ้อสาวจ้อเดือดร้อนที่ไม่แน่ อธิฮานี่ เพลงหรือมุจังไง ตัวอย่างไอ้งอตัวอย่างอธิมานี่อาจจะ
จอกเกิดปะ
อืม这个排了那地方的นำเสนอเท่านี้ ตอนนั้นมาลาเปียผายแล้วจะยังไงหรออาจจะสร้างสรรค์สังคมผายแล้ว
อืม อืม
แต่สำคัญที่สุดนะที่เฮานี่ อาจจะเป็นต้องเป็นตัวอย่างที่ดีหน่อย
อืม
จากประจุมเนี่ยหรอนั่นงาเบอร์คู่พังเงินไม่เนี่ยหรอ
อืม
ถึงมีเนี่ย ถึงมันอายุมุพายที่เย็นอยู่ทางอ่ะ
อืม
ครับ
แต่มีเนี่ยตัวชาบูเนี่ย นับบ่ไปยอมายาเลเฮฮลูสันอยู่ในบูโดเลเมียยาเลงอะไรยยจามีงางาถึงไปยอชอมยาจะมีนะเทียโลนะตัวชาจังนะ อายุจังเนี่ยดังละเนี่ยพังไงแต่หนูที่ตัวจงอ่ะอาเจียวเงี้ยอาเจียวนี่อายุชาสู้เอาเดวเนี่ย ฮัลโหลบีดามีมือชมยังบีดัวเลยฮัลโหลหนูขอจงอะไรเอาเฮ้ยเดี๋ยวจียมมือมายอแหล่แรงอ่ะอายุมาตัดสินไอ้นู่นมาเงยไอ้คนนี้ยจีเมียตาพยาพยายในเหนือเนี่ยอายุในหนึ่งเหนือยมือจ้องเนี่ยเอองานตัวชากานะอายุมาเดต่อยอุ้มต่อซาต่อยเฮ้ อายุเดพาเลยฮัลโหลสันเหนือเนี่ยเนี่ยต่อยอนเนี่ยนะยมือที่เจ็บเปียงอะไรมออย่างเลยเช่นยี่บิมโบลากาถึงกับเป็นนอ อืจื ยาเลเจเจลอน้องไปชอบเจเจอะ个边呀，
อืม
น้องชอบเจเจให้边啊ชอบชอบเจเจเลยเขามาเงื้ออะไรไอ้คนนี้น้องเนี่ยเออเขา边啊ยมันหนึ่งมาเนี่ยยมันหนึ่งทุ่มเนี่ยบัวหนึ่งอะ个边
อืมอืม มาม่านั่งไง งาน ยาเลือดีๆเนี่ยนะหนีบยุ่มเนี่ย
อืม
อาเทบิมน่าอบอโล
อ่าบอล
อบอโลน่าเพลงไทยเขาเนี่ยเพลงอาข่าเลย
อืม
อบอโลน่าหน้าหอมสิลอ
อืม
พวกไงบ้าอบอโลเถียไม่สลอนจนไหม
อืม
มีจ่าเดมีก็ชี้ มีจ่ามีปืนแสหัวหรอ
อืม อืมอืม
อบอหัว บนเนี่ยอะไรกันเนี่ย อันจีเม่น่าอาชอเหมือนจ่อชอหรอตั้งตาจ่า มีจ่าได้คือแค่ทำลายป่ากันแต่ง แห่หน้ายูตุ๊ดูละงานเลยหรอ
อืม
อ่าข้าจะมีจ่ามาบีปืนหมดมีเนี่ย ไฟมาทำบีปืนมีเนี่ยโทษเดมีก็ชี้ขาดแม่ไว้เลย ตัวตัวตาปิดาแล้วชาดูตรงทุ่มเนื้ออันนั้นน่าเฮานี่
อืม
ว่าแต่แม่อย่าอะไรเมียหรอ
อืม อืมอืม
หน้าเพลงหนีบิวที่บิวหน้าเพลง อ่าหัวใจสั่งให้หัวใจสั่งให้จำ
อืมอืม
อืมหัวใจสั่งให้จำนะ
อายุชาลท่องฮุบที่โป
ท่อนฮุกล่ะ
เออ
อ่ามากาเลจางไงคอนี่
เมียบีโดเล
ยาบีเยคา
เมียโท
เพลงเพลงนี้ฮะ
อ่าโอเค
ใช่แต่เพลงหน้าอายเมโลดี้ชอบเนี่ย
อืม
เมโลดี้ท่อนส่งถึงท่อนฮุกหน้าอารมณ์อารมณ์ร่วมกันละ
อืม
เขาเพลงเขาเนี่ยเพลงจบแบบนี้ดีที่สุด อาจีเขาเดอถึงหยิบยนต์ยาอะไรเนี่ย
อ่า你说陪阿卡亚多沙啊，นักร้องเดิมแอเขารู้อายุเอก็โมหมดยานองไปอาบ้าลออืม
โอ้ยราคาที่เชื่อเหมือนเนี่ยงานเรื่อง ประมาณปีสองพันสิบเก้าปลายปลายทอปลายปลายที่ขามานะ
อืม อืม โควิดละเนี่ยโควิดละเถอะค่ะ
เออที่ขาแม่ เอานี่เพลงตัวชาจะนั่งก็เท่านั้นมาออกมาจะออกงานอะ
เออ
เพราะโดยปกติแล้วงานเพลงอ๋อนี่เอาเราร้อยไม่เนี่ยหรอ
อืม
น่านี่ชอบแผ่บา อาข่าตัวชาอยู่ปีก็ไม่หมดอย่างไรหรอ
อืม
อาข่าตัวชางานนั้นนู่นทางถุ่มนะหรออันนี้ราคาเชื่อพายไง
อืม
อันนี้ไม่แน่นะอันนี้น้องๆรุ่นใหม่ๆตัวหรอโอ้แนวดนตรีเธอที่ทันสมัยไงเด้แล้วก็มีความแตกต่างเยอะอ่ะถึงไม่แน่งานหมอหมอที่เจน่าอาข่าเพลงเขาเนี่ยอาข่าเพลงเธอหรอ
อืม
ชาแนวเพลงเกาหลีรู้ไหมเพลงเขมรรู้ไหมอดีมาอดีมาเมืองไทยจอดตลาดล่างหรอ
อืม
อาข่าเพลงเธอเมโลดี้เธอเหมือนเนี่ยหรอผสมผสานกันไทยเขาในอาข่าแล้วหรอหน้าตลาดนะเธออายุมาเธอตัวชาติแต่เจ้าเนี่ยเธอมาจนเนี่ยเบอร์มามันจนเธอจังเดือดเนาะ
อืม อืมอืม
เธอไม่แน่ตัวชาติชาติเนี่ยอายุรายได้กันนี่ยาละยาละผังอะไรเธอก็เคยอยู่เกินละ
อืม
เธอไม่แน่อาข่าทิศทางเพลงอาข่านะหรอนี่ชอบแผ่บาบุกตลาดไทย
อืม
อาข่าแต่มึงหรอเพลงไทยเจ้าเนี่ยดนตรีทันสมัยใหม่เนี่ยตลาดไทยก็ยอมรับ
อืม อาข่าตัวชากันเนี่ย
อาข่าตัวชากันเนี่ย
อืมอืม
อดีฮาเพลงเกาหลีนะหาก็หอหรอ
เออ
พาราเพลงนะหาก็หอหรอ
บางนะเพนเราเมื่อนี้ยูอ๋อ
เออความหมายมันสินใจกันเด้
เอออ่าอ่า
เอ้านี่แฮะอาจจะมาดนเธอดนตรีนะหาเบอเมโลดี้นะหาเบอ
อืม อืม
อ่ะส่วนไอ้เนี่ยนู้อดีมาอาข่าเวทีดังๆของไทยเนี่ยเปิดเนี่ยเปิดตัวเล่นมันเสีย
อืม
เราอาญาอาญาอาชีพเนี่ยนะตัวตัวก็ตัวก็เล็กก็ปิดเล่นยาผ่า
อืมอืม
ที่ก็หอจนมาปิดเล่นยาพังอะไรหรอ
อืมอืม
อืมน่ามามันง่ายอาชีพหลังน่ะตัวชาชาเหมือนกันไม่เนี่ยหรอนักร้องเราเธอหน้าแม่เต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแม่เพื่อนเนี่ย
อืม อืม
อาชีพหลังก็น่าสมบูรณ์แม่ไม่เนี่ยหรอ
อืม
อืมตัวช้าสามสี่เดือนขาติดยุ่งได้เพิ่มเติมอ่ะ
อ่า
น่าอยู่อันนี้เด็กก็จงอ่ะเธอทำทำตัวชาจังอาชีพหลักแล้วหรอ
อืม
เธอไม่เนี่ยอันนี้เธอจะมาไอ้เนี่ยหมอเมียไทยเพลงไทยเพลงคนนี้คนนี้อาข่าเพลงคนนี้ผสมผสมจนยามาแล้วหรอ
อืมอืม 那亚德天罗那你们多下讲么呢？恰帕嘛是， <clears throat> 嘛恰帕嘛是，来山女罗德呗咯，讲么咩？阿拉巴多拉么呢？嘛个呢？多下体病那讲么呢？女德呗，拉就比那么呢？嗯
โยฮันเนจังหมอเนมาจังเธอหรอ
อืม
คนที่โชคร้ายที่สุดในโลกไหม
อืม
ฮะ <laughs> ผมเนี่ยมาไง
เออเออ
โยฮันเนจังหมอเด้อ
มายาจัง
มาจังเธอน้องนี่ชอบแผ่บาสมเสโขไหม
อืม
เอเสโขไหมงานเสโกเสสีเสบิลไหม
อืม
น้องนี่มาเราคุยตัวจะไหม
อืม
หรอจอจอเมียแล้วหรอ
อืม
จะจะรถดูกันเนี่ย
อืม
我只怕ขามูมูมาจะ就จะมูมาจะ了了，妈妈罗都对没？
อืม อืม
特别呢，有下种毛娘为了女呢，啊就你，tipo nó chẳng cầu à
อืม
那俺还ปรึกษาแล้วมาแล้วหนึ่งนะหรอ
อืม
หาที่สัญญาพางาละหรือจะสัญญาพางาละจบาแต่ที่คนละน่าละเนี่ยแม่
อืม
ตัวชัดจะบุญนะดูเดดนตรีจังในละเดห้องงานก็จะแต่ยุถ่ายอ่ะน่าละเนี่ยแม่
อืม อืม
มาสะดอกอ่ะหรอที่หาขาจะอากาโจนี่อาคาเชขาที่ขามาหรือตัวแต่แม่
อืม
จบปัญญามาสะดอสะดอกก็นอนเถอะนะแล้วมันเนี่ย
อืม
หรอ
เออสันเนียวสัดก็ก็ไงกันนะดอชาที่พิมพ์จังเถอะเทียลนะยากุยาเดนะจังหมกันเนี่ยอ่ะเทียลนะเบมากลายงะลอมามาชาเพอขอจอเทียลนะนะชาเพอคนนี้งบประมาณเงบามาโลเลียวจอมีเนี่ยสันเนียวไงตามตามแล้วเออจืดเดือดอชาที่พิมพ์จังโดเลยนี่นะหาเนี่ยนี่ก็ดูนะอามีนี่ยุ่งภายงานนะ
อืม อ่าอันนี้ว่าห้องอัดห้องอัดน่ามีทางเลือกเยอะขึ้นไงห้องจะละกันอยู่ห้องอัด
อืม อืม
ห้องอัดที่พังกันยาวใช่ไหม
อืม
ห้องอัดที่พังใช่ไหม
อืม
น่ารวมถ่ายในสมภาษณ์แต่ว่าใช่ไหม
อืม
หรออ่าอีพังกับพระอุณาจังยังไงอยู่อ่ะที่พิมพ์เธอเด้
อืม เอ็ม วี เคยดูแลนี่
เอ็มวี ก็ดูแลนี่จังไหม
อืมอืม
งานงานงานสัญญามาอยู่ละจังละจังละเนี่ยไหม
อืมอืม
จังจังหมดงานนะหรออันนี้เด้ชดาเธอเอานี่จังละมาอยู่แล้วตัวชาตัวชามาบุญเนี่ยหรอ
อืม อืม
อะโดตัวชาที่ปุ่นนี่ละตอนนี้ไอ้ไอ้อะไรเนี่ยแม่
อืม
จงอ่ะปัจจัยแต่
อืมยังไงบุญเนี่ย
เอออย่างเงี้ยนี่บนเนี่ยแต่ฮออาจฮอเนี่ยเราจับตัวฮอเนี่ย
เออเงาเงา
งาบนเนี่ยฮอเดียอย่างเงี้ยบนเนี่ย
อ๋อ
ใช่นะ
เงาที่บิงบีโบเนี่ยชาจิแม่เลยอ่านี่ปน่าเลยโนซีอาพยาดาทาลอกามูพอเจแม่ดอชาชาพอแม่เดเจเดโกแม่โนอาพยาอายุดาทามสิเลยตาไปไป
อ่าตัวชาชาพอนัวอ่าอายาขยาคู่กันนี่หรอ
อืม
โอกาสด้านหน้าเนี่ยมาตัวตัวชานัวมันยังขาตัวที่ปนนะตัวชาพา
อืม
เอานี่อาชีพหลักนะตัวชาชาพอมันก็ไม่เนี่ยหรอ
อืม
งานน่ะอันนู้นน่ะคู่สบู่เมนูเลยขณะตาที่คนยี่คนเอานี่อาขอเนี่ยจีพลามีเนี่ยหรอสายบริหารพออีผา
อ่า
อ่าลองพอไหมพอหมอชลสอบไปห้องงานเนี่ย
อืมอืม
กำลังเกินหน้าวาสนาเกินหน้าเขานี่
อ่า
อ่าตัวปฏิตัวปฏิเปลี่ยนญาพามาศิลาอาชีพอะไรเจ้าหอพาเราแต่พอเนาะ
เปลี่ยนเลยเนี่ย อ่า เปลี่ยนเลยได้เปลี่ยนเลยนี่สอบแพงมาพอแล้วคู่ความสินะลองคู่ความเสียอย่างอย่างเงี้ยโอเค
เอานี่อาจจะไปแล้วนี่อยู่ฮะอยู่ฮะผู้อยู่ฮะจะหมอแต่เมียงานนู้นเนาะพยาภัยผู้จะหมอแต่เมีย
อืม อืม
น่านี่จะที่จะน่าอยู่ธุรกิจข้างนอกไงเนี่ยอาลีฟูอะไรก็ทะเล
อืม อืม
อีน่ะตัวละไม่สลองถูพังล้าน
อืม
ออฟฟิศหน้าไม่แต่จะละเธอถ่ายหรอ
อืม
อ่าคนยืส่งหรอ Grab Grab Food Food Panda หมดตัวตัวตัวจริงไหมนั่นเราบอกเราบอกกันเนี่ยที่อ่ายังไงเราบอกเราบอกยาที่จะไม่เนี่ยหรอ
อืม อืม
งานมาชอบหรอ
อืม
อดีฮะยังไงแต่นั้นมาอีมิเนี่ยน่าดีฮะอังอังไหนงอเนี่ย
อืม
นั่นเราบอกต้องบอกเนี่ยพยาภัยเราบอกมาต้องหาเสียตรงนี้เงี้ยชาวจะไม่ได้ยังไงส่งในไม่ต้องมาเลย
<laughs>
พยาภัยเราบอกหรอ
โอเค
ครับ
เฮบาเลเนี่ยดอลญามังนานี่อีคัมบิสงกเลโมเมียนะก็ ติดต่อเนี่ยแม่เลยเราบอกจังเนี่ย ดอเนี่ยแม่ที่โปเธอที่ซองเธอเมียก็นี่ดอเนี่ยดายังลากาบิดอก็ยอมาเมื่อที่เจเปียแม่เลยโอเคอาศัยก็แม่ เอ่อหนอผลงานมันน่ะหนอช่องเลย YouTube แม่อาจจะไม่นั่งอาจจะยอช่องไปติดตามหนูมาเลย YouTube ที่มืออาจจะนี่ติดตามหนูเด้แต่ไม่ที่โปบีบีฝากมาแม่เลย
อ่าไอ้ช่องหน้าผู้ติดตามที่เมื่อจะถ้าย้อนหยามาแล้วเธอหน้าใหม่ๆแล้วนี่เอานี่ก็เลยถึงตื้อมาล่ออยู่นั่นหรอที่ก็ติดตามถ่ายเธอล่ออธิหาช่องอยู่หาผลงานแต่อยู่หาลงหน้านั่นที่ก็ติดตามหน้าเธออยู่หาอธิหาผลงานชอบ จริงๆไม่แน่ติดตามติดตามแล้วมันแล้วตัวรุ่นหนึ่งเมียหรอถึงไม่แน่อีน่าหน้าอยู่อันนั้นโลก็เลยถึงตื้อแม่เลยที่ก็ติดตามนั่นแหละหรอ หน้า YouTube แหม Facebook แหม ไอ จี Instagram TikTok แหมหรออ่าต้าร์พญาไพรแล้ว ตัวลูกเกิดถาแต่มาแล้วต้าร์พญาไพรแล้วตัวพิมพ์หน้าตัวดูแลแบบนี้ ในเนคลิป สัมภาษณ์ของผมหน้า อ่างานนี้งานหน้าสลาวสลาวินอายุไม่สลอนตัวละอายุในก็เลยคือที่แม่อายุเนี่ยรออีน่าเหนือเกินเนี่ยคู่หลานเนี่ยเรายังไงชอแล้วหรอ หน้าอายุช่อง อายุช่องเฮคลิปหน้าอายุช่องบิลงนี่เลย อ่าอายุช่องหน้า win Akhaza ตรงกันหรออยู่ YouTube หรอ ถึงไม่แน่ อายุชุดที่ต่อไอ้ละ สัมภาษณ์สัมภาษณ์มาแกคนไหนหรอ เออคลิปจังหอเนี่ยช่องหาหออยู่กันอะไรหอเนี่ยหยอกหยอกคนนี้ภาษาสัมภาษณ์ได้มาแล้วล่ะ น่ะสู้อ่างมีสัมภาษณ์ได้บ่อยอย่างละย้อนเนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ ถึงไม่แน่ย้อนช่องที่ปติดตามเนี่ยที่โป อ่าคอมเมนต์เนี่ยเลยหรอย้อน ค่าบินเนี่ยผ่านเลยหรอ
กำลังมาเลย
ครับ อาศัยเงี้ยหรออ่าที่เจเอ็มหมอน่ะ อ่าการก๊อปปี้ผลงานเนี่ยหรอก๊อปปี้น่ะ ผลงานอาคาสารเนี่ยงานฮาเนี่ยแม่ตัวชา นักร้องอยู่อยู่ในจันดูมาไอ้หรอ อ่าก๊อปปี้ผลงานถุงมาชื่อไอ้เนี่ยหมดเนี่ยจะไม่แน่น่าอดีตอาคาสารแล้วชนเมืองเธอจอยละ
อืม
เชียร์น่าหายแล้วยังอ่ะน้องวินเนาะ
อืม
อดีตผลงานยังทะลอ ตัวชาโบเนี่ย ดนตรีเจ้าเนี่ยชาเนี่ยเอ็มวีแดนเนี่ยหรือเนี่ยงานน่ะ เราซูมสตาร์หอซูมแบบนี้หรอ
อืม
หน้าดีฮา YouTube ลงหน้าตาแล้วเชียร์หน้าดาวน์โหลดเนี่ย หน้าปก แต่เปลี่ยนเนี่ยอยู่หาช่องอยู่หาลงเองอ่ะ
อืม
อืมหน้าเครดิตทุกบททางอะไรโอ้ทุลอขอบคุณเครดิตจากตุลตุลลอ
อืม
ตัวนั้นก็ต้องมาเชื่อ
อืม
เครดิตโบแต่ละส่วนบนเนี่ยเบ
อืม
อันนี้เป้าหมายจริงๆน่ะ อ่าอาจจะมาลงนี่เนี่ยอาจจะมาเปิดสร้างรายได้เปิด
อืม
นั่นมามาบีมาบี cover แล้วเหมือนกันเด็มันได้อยู่นะหรออ่า ผลงานผมอยากเล่นอย่างอ้วนน่ะเจ้าของผลงานได้ไงเฉยเลย
อืม
อะโดงานที่พวก cover บ่อย่างเด็ เขาถูกช่องเขาลงเนี่ยเขารู้รู้จนยังไม่ล่ะ แล้วตัวยังไม่พังกันเฉยหรอ
อืม
ทุ่มหน้าหาเบียเจนี่ไงเบียน่ะจนน่ะจนยังบ่หรอ
อืม
แล้วแต่หน้าตัวมันไงตัว งานช่วงไหนเราเราอยู่ในตัวลงเนี่ยนะทุ่มหน้า ตัวธนาถ่ายจังเนี่ยแล้วไอ้เนี่ยหมอเมียเรางานแต่มันก็เนี่ยมา ย่อย่อนี่ย่อนะเราผลงานจังเดือดหรอ
อืม
งั้นน่ะ อาจจะมา งานนี้ละ
อืม
ราคาบินไหนมันก็งานนี้ละ
อืม
เอานี่ก็เลยเห็นถึงหน้า เรียผลงานจังเนี่ยหรอแชร์นั่นแชร์ในหลายเดือนมาหรอ แชร์กดแชร์เด้อเดี๋ยวแชร์ละมันก็ <laughs> กดแชร์แม่คอมเมนต์แม่เด้อถ้าเดินหน้าก็เลยเห็นดื้อแม่
อืม
หนูฮะแล้วที่จะเนี่ยทุ่มเท้าวะ อาจารย์นะฮะเนี่ยเห็นหนูฮะตัวแชร์ตัวคอมเมนต์เธอ ราคาบินเนี่ยดื้อๆแม่เด้อจังเด้อหรอแต่ไม่ในอีในก็เนี่ย
อืม
ก็เลยมาแล้วไอ้เนี่ยมันไม่ทุ่มแล้วหรอ
อืม
ครับ
โอเค อ่าอีน่ากลังยอมาคือญาลอยเมื่อยามอยู่โดเนี่ยยจนารุยามอจุเมื่อไอคนนี้กลังคือมีเนลอนี่กาลที่กูเลยอ่าอีน่านะพันนาคอฟฟี่แล้วบโลแพ ยุ่มแบบเอเนี่ย อ่าที่กูเลยเงี้ยชอเลยเลยเธอมีในกาจีนี่กาแฟขอยาแม่นอมาจีนี่ดอเลมอนากาแฟกาดอเลญาแม่ลอบโลขอนึมาย่อยไม่เมื่อเดนะเธอมีในเอเอดอดายังเสือดอเดขอนี่กาเลญาแม่กาแฟเมื่อเธอน้ำมาเผื่อเลยนาเยหือนาจีนี่กลังย่อยไม่คือญาต้าร์พญาไพรอายามยาวเนี่ยก็เมื่อขากันในเนยยาอยู่ก็เนี่ยที่กูเลยยังไงชอเลบดามีเนี่ยมาอุสยอยู่ในเอเจอร์ซังอายช่องไปมาติดตามนี่โจตนา YouTube พอเจต้าร์พญาไพรและบูทาแม่ลอนมาพิมพ์ในเรื่องในคนนี้ที่โปติดตามในเลเดน่า Facebook พอแม่ TikTok พอแม่ Instagram แม่อายน่าชมยังทีมยังได้กูถ่ายแต่มาเจลอยต้าร์พญาไพรแหละแต่มีในมาเงี้ยนี่ที่โปติดตามแนวเนี่ยราคาบิเนเจเปียวแต่เลยน่างาช่องจีนี่วินาขยะและนอมาถือนี่มาติดตามนี่โจตานาจีนี่ที่โปติดตามในละลองาอาขาก็ก็ตาเลี้ยวเนี่ยได้เจได้ก็แม่เอ่อมันน่านักร้องเดอชมยังดูเดออุ้งเปียวเดอแม่อายมาเออได้เจได้ก็เขาเลยเงี้ยชอเงี้ยชอเทียเทียกะบีบีเนี่ยก็ดูเขาเลยมาเมียคามาเมียคาเงี้ยในละมาเลยอีเนจีนี่ต้าร์พญาไพรเนี่ยจะโชว์ลายอยซาลาเนี่ยงานในมันนูคือเขาเจตัวชาจังพอเจจีนี่เขาเมียเจพอเจลาซาลาเมียเลยนะเธอมีเนี่ยอากังไปพาบิเงี้ยชมยาแลคนในชมยังที่โปโบเนี่ยน้อยว่าว่าที่โปเงี้ยชอยเซ่เฮโลโลน่าหายในละแลขอโบเนี่ยแต่ลองานยามยาน่าเงี้ยชอเนี่ย โบเงี้ยชอเนี่ยจ้องเนี่ยวิดีโอถ่ายเนี่ยโลลงลอยบินามาเลยอีน่าอยู่อันนั้นลู น่าเนี่ยละกลังมาลอมีเยโบซาเดกลังมา